บทละครวิทยุ มัทนะพาธา ณ สถานที่แห่งหนึ่ง
โอ้ มัณฑนา เจ้าคิดดีแล้วหรือ ที่จะกล่าวคำสละตนเพื่อทูลขอชีวิตให้พระเชษฐ์
มัทนายินดีถวายตัวเพื่อไถ่โทษให้ประเทศ มิให้ต้องรับโทษทัณฑ์จากพระบิดา แม้ต้องแลกด้วยชีวิต มัทนาก็ยอม
เสียงดนตรีแผ่วลง ให้ความรู้สึกเศร้าสลด
ไม่ได้ มัทนา เจ้าไม่ต้องทำเช่นนี้ ข้าจะหาทางอื่นเพื่อให้เรารอดพ้นไปด้วยกัน
มัณฑนา เจ้าคิดหรือว่าเจ้าจะสามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมได้เพียงลำพัง
ชีวิตของข้าหาใช่สิ่งสำคัญยิ่งกว่าความรักและความเสียสละ ข้ายอมพลีชีพเพื่อประเทศ มิให้ต้องลำบากเพราะข้า
จึงยอมถวายตัวขององค์ชนนา เสร็จกิจการดี กราบบาทยุคลตน
มัทนา เจ้าเป็นดั่งแสงแห่งรักแท้ แต่ข้าหัวใจแหลกสลาย มิอาจทนเห็นเจ้าต้องจบชีวิตไปเช่นนี้
เจ้าตัดสินใจแล้ว ข้าจะมิอาจขัดขวาง แต่จงรู้ไว้เถิดว่าชะตาฟ้าได้กำหนดทุกสิ่งแล้ว
มัทนา ขอพระราชทานอภัย หม่อมฉันยอมรับโทษแทนประเทศ ขอให้พระองค์โปรดปล่อยประเทศพ้นจากโทษทัณฑ์เถิดพะค่ะ
และก็ไทยพระโทสา ถ้าบ่ต้องมาลายชน กรณียเป็นผล มัทนาจะลาตาย
ไม่ มัทนา ข้าไม่อาจปล่อยให้เจ้าจากไปได้
พระเทศ โปรดใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อย่าโศกเศร้ากับข้าเลย